ดูทางเดินดิ เหมือนเหมือนยานอวกาศไหม <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปลิฟต์นะครับ เนี่ย อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ มันดังได้ไงอ่ะบีมไปทำอะไร จริงเหรอ เฮ้ยมันร้องได้ไงอ่ะ
เสียงยานเนาะ
<laughs> นี่ตรงนี้มีที่ทำน้ำแข็งอืมแต่เมื่อกี้บีมทำไมมันถึงร้องอ่ะ ให้ให้แม่ไปก่อนให้แม่ไปก่อน เพื่อมันร้อง ฮะ
ไม่ยินเสียงตรงนี้
เหรอ ใครกดแกล้งเราเปล่า บีมตกใจเลยอ่ะ นี่ดูบีอย่าเพิ่งกดลิฟต์ ดูข้างบนดิ
ว้าวกาแล็กซี่
โอ้ นี่
โลกสุริยะจักรวาล
ใช่แล้วก็ หันกลับไป อันนี้จะเป็นทางเดินไปห้องเราอ่ะบีมสาธิต เดินไป ป๋าจะให้เห็นมุมมองว่ามันเหมือนอวกาศแค่ไหนดูสิ โอ้โห มันจะร้องอีกเปล่าบีม นี่
ที่ไหนดูดิ
นี่มาที่นี่นึกว่าเราเป็นนักบินอวกาศเนี่ย นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูลิฟต์เป็นไง
มันเปลี่ยน
ขึ้นยานอวกาศแล้วชั้น L ชั้น L ไหมบี
บรรยากาศอันนี้มันเปลี่ยนอ่ะ
โอ้ดูสิมีจอด้วย นักบินอวกาศเตรียมพร้อม
นี่เราเหมือนมองออกไปเหมือนมองออกไปจากยาน
อ๋อออกไปจากยานแล้วเหรอโอ
มองมองออกไปจากยานเนี่ย
้ ใกล้จะถึงยางแม่บี อุ้ยนี่เราใกล้ถึงโลกแล้วนี่ดูที่
ใกล้ถึงแล้วครับ
โอ้พอชั้น L นี่กลายเป็นโลกเลยอะ นี่ตอนมาป๊าบาสไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนเช็คอินนะเดี๋ยวป๊าจะถ่ายให้ดูย้อนย้อนภาพกลับไปนี่ทางเข้าก็จะเป็นตรงนี้ รถจอดปั๊บเราก็ลงจากรถนี่แล้วก็เข้าข้างในป่ะ นี่ สู่โลกของอวกาศมาก็จะเช็คอินตรงนี้ครับนะฟอนต์อยู่ตรงนี้ บีมดูข้างบนดิ โอ้ อวกาศอวกาศ อืม นี่ตรงนี้จะเป็นโมเดลของโรงแรมนะครับดูสิ นี่ เนี่ยสวนน้ำที่เราเล่นกัน ตรงนู้นจะเป็นทะเลเทียม
ใช่ครับ
อืม
เรือครับเรือดีนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ข้างล่างเป็นดาวลูก
ตรง ตรงนี้สนามกอล์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าพาไปพวกเนี้ยไปตีกอล์ฟ สนามกอล์ฟอวกาศ เส้นทางสู่คิดขับครับ โอ้โห ดูดิดูทางเข้าอลังการมะ นี่บีมเขาอยากเล่นตรงนี้เดี๋ยวให้เขาแวะเล่นแป๊บหนึ่ง นี่ก็ลิฟต์นะครับลิฟต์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 
มีสองตึกนะตึกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ่ะบีมเล่นโชว์หน่อยครับตรงนี้เล่นยังไง เอามือทำท่าทางนะแล้วก็จะมีดาวออกมา โอ้บีมดวงใหญ่อะ เท่เลยอะดวงใหญ่มาก เหมือนมีพลังครับเหมือนมีพลัง อืมของแม่ดวงใหญ่ ว้าวแจ๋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 วเอาให้ครบทุกกระบวนท่าเลยอะให้ครบทุกกระบวนท่าเลย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม สนุกกันใหญ่ครับนี่เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวป๊าบาสจะพาเดินดูไฟตรงสวนน้ำดูไฟต้นไม้ต้นนี้ดิ เป็นหนังเป็นหนังเรื่องอวตารไหม อุ้ยไฟระยิบระยับไฟระยิบระยับ หิ่งห้อยเหรอ แวะเล่นฝั่งขวาก่อนให้แม่บีสอนมันเป็นแบบเห็นเป็นทาสีเดี๋ยวให้แม่เล่นให้ดู แต่เซ็นเซอร์จะไม่ค่อยเที่ยงเท่าไหร่นะ อ่าดูบีมดูแม่ดิเนี่ยแม่ทาสีแล้ว เฮ้ย มังกรเนาะ อ๋อนี่เลือกสีใช่ป่ะ โอ้โหเกมดิจิตอลเกมดิจิตอล เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารค่ำนะครับ ป๋าขึ้นไปเอา iPad ให้บีมลงมาอาหารได้แล้ว ตกใจเลยครับเรามากันสามคน
จัดเต็มเลย
ดูอาหาร
มากบีมหิวแล้ว
เราจะกินหมดไหมทุกคน โอ้โห
ไปเลยครับหนึ่งตัว
ขอบคุณทางโรงแรม Grande Centre Point Space ด้วยนะครับดูแลเราอย่างสุดยอดเลยอะ อันนี้เป็นซีฟู้ดเป็นกั้งเป็นกุ้ง
ปูปลาหมึกหอย
นี่ก็กุ้งนี่ปูนี่หอยนี่กุ้งถังอีก
อืม
พิซซ่า ข้าวผัด อันนี้อะไรไม่รู้อันนี้ไก่ทอดสลัดเฟรนช์ฟราย กินหมดไหม เรียกกำลังเสริมเรียกกำลังเสริม คนเด็กหิวเด็กหิว เด็กหิวกินแล้วครับ โอเคตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูไฟยามค่ำคืนตรงสวนน้ำนะ อ๋อนี่ ต้นไม้ต้นไม้เหมือนหนังเรื่องอวตารเลยนี่หิ่งห้อยหิ่งห้อย หิ่งห้อย เนี่ยไฟวิ่งไฟวิ่งเนี่ยหิ่งห้อยอ่ะโอ้ วิลมแรงมากเลยอ่ะตอนเนี้ย ไปครับเราไปกันเราไปดูไฟกัน นะนี่ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของสวนน้ำนะครับโอ้โหไฟสวยมากๆหุยขึ้นรถเร็วรถมารอเราแล้วเนี่ย รถเบอร์เก้า วิ่งได้ไหมเนี่ย แล้วก็เดินรอบๆโหแม่บี พอกลางคืนแบบสวยงามมากเลยอะตรงเนี้ย ตรงสไลเดอร์อะ สุดยอดเลย หุยตอนตอนเนี้ยต้นไม้ปีศาจนอนอยู่รับรับบีม
ต้นไม้พิซซ่ารับ
ต้นไม้ปีศาจรับอยู่เนี่ย ไม่เคลื่อนไหวแล้วเนี่ยไม่เคลื่อนไหวแล้ว ได้เวลาแล้วเดี๋ยวป๋าจะลงน้ำโชว์ให้ดู อุ้ยกลางคืนมีไฟสวยอะอย่า <laughs> พูดเล่นป๋าพูดเล่น โอ้สวนน้ำเด็กตอนกลางคืนสวยมากเลยอะดูดิ นะ
เปิดไฟสวย
ใช่ ไหนแม่บีห้องเราอยู่ไหน เราได้ปิดไฟห้องไว้ไหมเราชั้นยี่สิบสามอยู่ตรงไหน
ไม่ได้ปิด
เนี่ยมีไฟเปิดอยู่ต้นไม้หลับไหลต้นไม้ปีศาจหลับไหลบีม แต่ตาบีมนี่จะหลับแล้ว <laughs> จะหลับแล้ว
ได้เวลานอนไง
สามทุ่ม
ได้เวลานอนแล้วครับ
อุ้ยเรือรบของเราสวยงามมากเลยอะกลางคืนอะ
เปลของเราเงียบสงบแล้วครับ
เงียบสงบเงียบสงบ นี่ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงที่เขาเล่นปาร์ตี้โฟมนะครับเขาบอกว่าใต้สระนี้จะมีดวงดาวซ่อนอยู่ จริงๆด้วย นี่ไงเห็นแล้ว ของจริง ลงไปดูกัน อ่ะเป็นไงเชื่อยังเชื่อยัง โอ้
ยาวยาว
ตอนนี้เราจะเดินไปสนามกอล์ฟนะครับ เราเจอแล้วระบบสุริยะจักรวาลอันยิ่งใหญ่ของที่นี่ โอ้ เฮ้ยอย่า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 เดินเข้าไปดวงอาทิตย์มันร้อนมากนะเนี่ย
จันทร์
ไม่รู้มั่วก็เป็นดวงอาทิตย์ นี่นี่ ที่ตีกอล์ฟ จะจับดวงดาวจะจับดวงดาว โอ้โหตอนนี้ลมแรงมากครับจะเกิดพายุฝนครับโลกของเราจะถล่มเราต้องรีบเดิน อันนี้ดาวอะไร แล้วดาวที่มีวงแหวนเขาเรียกว่าดาวอะไรครับ
วันนี้แม่รู้วันนี้แม่รู้
อะไรโลก อ๋อ โอ้เขาทำสวยนะ ทำจากน้ำแข็ง <laughs> Slurpee เปล่า ทำจากน้ำแข็งอ่ะ ทำไมอ่ะ เย็นป่ะ จริงวันเนี้ย ดาวอะไรดาวอะไร ยัง ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่อิฐบล็อกหนา ตอนนี้เราจะแจกสูตรวิธีทำอ่าอัพร้อยเลเวลครับร้อยตัว อ่าต้องมุ่งเห็ดก่อนนะครับเกมมาริโอ สวยไหมตรงนี้แบบว่าคนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยตรงสนามกอล์ฟ นะตอนนี้เราออกมาตรงข้างหน้าโรงแรมแล้วนะครับไฟสวยงามมากเลยมีน้ำพุด้วย โอ้บริเวณหน้าโรงแรมนี่ไฟสวยงามมากครับทุกคน